กลางดึกคืนหนึ่ง เสียงร้องแผ่วของทารกสองคนดังขึ้นข้างวัดร้าง ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนทิ้งพวกเขาไว้ที่นั่น แต่สิ่งที่ทุกคนไม่อาจคาดคิดได้คือ สุนัขจรตัวหนึ่งกลับทำในสิ่งที่มนุษย์บางคนไม่กล้าทำ ทว่าคืนนั้น ไม่ใช่แค่เด็กสองคนที่รอดชีวิต เพราะสิ่งบางอย่างกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่ในความมืด ดวงตาในบอลลูนสีดำที่ใช้แทนเครื่องหมายว่ากำลังพูดอยู่เรื่องราวนี้จะทำให้คุณเชื่อว่าหัวใจของสัตว์บางครั้งอบอุ่นกว่ามนุษย์ แต่ในเงามืดของวัดนั้นยังมีความลับที่ไม่เคยถูกเปิดเผย อย่ากระพริบตาเพราะตอนจบจะทำให้คุณขนลุกจนลืมหายใจ กลางคืนอันเงียบสงัด สายลมพัดผ่านต้นโพข้างวัดดังสู้เบาๆ เสียงเห่าหอนของหมาจรสะท้อนก้องไปทั่วลานวัดร้าง ใต้แสงไฟสลัวๆหน้าศาลาเก่า กล่องกระดาษเก่าๆใบหนึ่งวางอยู่ข้างกำแพง เสียงร้องแผ่วเบาดังลอดออกมาจากข้างใน เป็นเสียงร้องของทารก สองเสียงซ้อนกัน หมาจรตัวหนึ่งชื่อว่า เจ้าขาว ขนมันยุ่งเหยิงเต็มไปด้วยฝุ่นและแผล แต่มันกลับเดินเข้ามาใกล้กล่องนั้นอย่างระแวดระวัง จมูกของมันสั่นเมื่อได้กลิ่นเลือดอ่อนๆ ผสมกับกลิ่นนมและกลิ่นดินเปียก เจ้าขาวค่อยๆใช้ปากดันฝากล่อง แสงจากไฟหน้าศาลาส่องให้เห็นภาพภายใน เด็กแฝดสองคน ตัวเล็กจิ๋วห่อตัวด้วยผ้าขี้ริ้ว ริมฝีปากสั่นมือเล็กๆจับกันแน่น เสียงลมหายใจของเด็กน้อยแทบขาดห่วง แต่เจ้าขาวกลับไม่เห่า มันเพียงยืนนิ่งแล้วเลียหน้าผากของเด็กทั้งคู่เบาๆ เหมือนพยายามปลอบโยน ลมหายใจอุ่นจากจมูกของหมาทำให้เด็กแฝดขยับตัวเล็กน้อย เสียงร้องอ่อนแรงยังคงดังอยู่ แต่ในความมืดนั้น เจ้าขาวกลับหมอบลงและนอนข้างกล่อง เวลาผ่านไปทีละนาที อุณหภูมิลดต่ำลงจนเห็นไอเย็นลอยจากปาก เสียงระฆังวัดดังแผ่วไกล แต่ไม่มีใครเดินผ่าน เช้าตรู่ของวันใหม่ หลวงพ่อเดินออกมาจากกุฏิเพื่อให้อาหารหมา สายตาของท่านสะดุดเข้ากับภาพตรงหน้า เจ้าขาวนอนแน่นิ่งข้างกล่อง ตัวมันแข็ง แต่ในกล่องนั้น เด็กทั้งสองยังหายใจ หลวงพ่อรีบอุ้มเด็กออกมา ร่างของเจ้าขาวเปียกน้ำค้างทั่วตัว ข้างๆกล่องมีรอยเท้ามนุษย์ขนาดเล็ก ลากยาวไปจนหายไปในป่าหลังวัด หลวงพ่อเหลือบมองร่างหมาที่เสียชีวิต แล้วเงยหน้ามองท้องฟ้า แสงอาทิตย์แรกของวันเริ่มแตะยอดไม้ แต่ในใจของท่านกลับรู้สึกหนาวเยือก ขณะท่านอุ้มเด็กทั้งสองไว้ในอ้อมแขน เสียงบางอย่างดังมาจากในป่า เหมือนเสียงร้องไห้ของผู้หญิง ดังแผ่ว แต่ชัดเจนพอจะทำให้หลวงพ่อต้องหันกลับมองทันที เสียงร้องไห้นั้น ชวนขนลุกจนหลวงพ่อต้องหยุดเดิน ลมหายใจของท่านสะดุด เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงของคนที่อยู่ใกล้ แต่มันดังก้องจากลึกในป่าทึบ คล้ายเสียงที่ลอยมากับสายลม ร้องสะอื้นเบาๆเหมือนแม่ที่สูญเสียบางสิ่ง หลวงพ่อก้าวช้าๆเข้าไปใกล้แนวต้นไม้ ใบไม้สั่นไหวโดยไม่มีลม กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นเน่าของซากบางอย่าง แทรกเข้าจมูกจนท่านต้องกลั้นหายใจ แสงแดดยามเช้าสาดเข้ามาตรงช่องระหว่างกิ่งไม้ เผยให้เห็นรอยเลือดเล็กๆที่หยดเป็นทาง ลากไปจนถึงหลังกำแพงวัด หลวงพ่อเดินตามรอยนั้นไปอย่างระมัดระวัง เสียงร้องของหญิงสาวยังคงดังอยู่ แต่ยิ่งท่านเข้าใกล้ เสียงนั้นกลับยิ่งแผ่วลง เหมือนคนที่รู้ว่ามีใครกำลังตาม เมื่อถึงโคนต้นไทรใหญ่ ท่านพบเศษผ้าขี้ริ้วผืนหนึ่ง ผืนเดียวกับที่ห่อเด็กแฝดไว้ในกล่อง ข้างๆมีรอยนิ้วมือเปื้อนเลือด แต่ไว้บนลำต้นไม้ เหมือนใครบางคนพยายามพยุงตัวก่อนล้มลง หลวงพ่อเหลียวมองรอบๆ แต่ไม่มีใคร มีเพียงความเงียบกับเสียงอีกาแว่วมาแต่ไกล ท่านอุ้มเด็กกลับเข้าไปในวัด แต่ก่อนจะถึงศาลา เด็กคนหนึ่งในอ้อมแขนเริ่มร้องไห้ ดวงตาของเขาจ้องไปที่ร่างของเจ้าขาวที่ยังนอนนิ่ง เสียงร้องนั้นไม่ใช่แค่เสียงหิว มันเต็มไปด้วยความหวาดกลัว หลวงพ่อพยายามปลอบ แต่ในวินาทีนั้นเอง กล่องกระดาษที่เด็กถูกทิ้งไว้กลับขยับเองเบาๆ เหมือนมีบางอย่างอยู่ข้างใน หลวงพ่อวางเด็กลงบนผ้าขาว แล้วเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ท่านยกฝากล่องขึ้น ข้างในไม่มีอะไร มีเพียงเศษผ้าที่ขยับเองราวกับถูกลมพัด แต่ท่านกลับรู้สึกได้ถึงแรงเย็นเฉียบพุ่งออกมาจากในนั้น ทันใดนั้น เสียงสุนัขอีกหลายตัวในวัดพากันเห่า เสียงเห่าระงมรอบศาลา พวกมันยืนห่างจากร่างของเจ้าขาว ไม่กล้าเข้าใกล้แม้แต่นิดเดียว ขนทุกตัวชี้ตั้งน้ำลายไหลย้อย ดวงตาของมันจับจ้องไปที่ศพของเจ้าขาวไม่วาง หลวงพ่อขมวดคิ้ว ท่านเอื้อมมือไปแตะตัวเจ้าขาวเบาๆ ร่างนั้นเย็นเฉียบจนรู้สึกเหมือนจับน้ำแข็ง แต่สิ่งที่ทำให้หลวงพ่อต้องชะงัก คือดวงตาของมันเปิดขึ้นช้าๆ แสงแดดสะท้อนผ่านลูกตาขาวขุ่น ไม่มีแววชีวิต แต่กล้ามเนื้อรอบปากของมันขยับ ริมฝีปากของเจ้าขาวขยับเหมือนกำลังจะเห่า แต่ไม่มีเสียงออกมา หลวงพ่อถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เสียงเด็กแฝดร้องดังลั่น เหมือนรับรู้ถึงบางสิ่งที่คนธรรมดามองไม่เห็น ร่างของเจ้าขาวเริ่มกระตุก ขาหน้าของมันค่อยๆเลื่อน ลากร่างเข้าหักล่องที่วางอยู่ข้างศาลา เสียงกรอบแกรบของพื้นไม้ดังไปทั่ว หลวงพ่อตะโกนบทสวดออกมาด้วยเสียงสั่น แต่ทุกครั้งที่ท่านเอ่ยชื่อพระ เสียงนั้นกลับกลืนหายไปในอากาศ ในขณะนั้นเอง เงาร่างของหญิงสาวในชุดขาวปรากฏอยู่ด้านหลังศาลา ใบหน้าเธอซีดขาวเหมือนคนตาย ผมยาวสยายถึงพื้น มือของเธอชี้ไปที่เด็กทั้งสอง หลวงพ่อตกตะลึง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินในหูตัวเอง ท่านพยายามเปล่งเสียงถามว่า เจ้ามาเพื่ออะไร แต่หญิงคนนั้นกลับไม่ตอบ เธอเพียงยิ้ม แล้วเอ่ยเสียงแผ่วเบาออกมาคำเดียว คืนลูกของข้า เสียงนั้นเย็นจนท่านต้องหยุดหายใจ ก่อนที่เงานั้นจะค่อยๆลอยเข้ามาใกล้ และร่างของเจ้าขาว ก็ลุกขึ้นยืนช้าๆพร้อมกันในเวลาเดียวกันนั้นเอง เสียงขู่ต่ำๆดังลอดออกมาจากลำคอของเจ้าขาว มันยืนอยู่ระหว่างหญิงชุดขาวกับเด็กแฝด แววตาของมันขุ่นมัวแต่แฝงความแข็งกร้าว ขนทั่วตัวลุกตั้งริมฝีปากแยกออกเผยให้เห็นเขี้ยวแหลม หลวงพ่อยืนนิ่งสวดมนต์ต่อด้วยเสียงสั่น บทสวดนั้นดังขาดห้วงแต่ยังไม่หยุด เพราะท่านรู้ว่าเบื้องหน้าไม่ใช่คนธรรมดา หญิงชุดขาวมองเจ้าขาวด้วยสายตาเศร้า เธอเอ่ยเสียงเบาๆ เจ้าก็รู้ข้าไม่ได้อยากทำร้ายใคร น้ำเสียงนั้นสั่นราวกับคนที่ร้องไห้มาเนิ่นนาน เจ้าขาวขู่เสียงดังขึ้น แต่ไม่ขยับเข้าใกล้ เหมือนกำลังยืนปกป้องบางสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าชีวิต หลวงพ่อเริ่มสังเกตเห็นบางอย่าง รอยเลือดบนชุดของหญิงคนนั้น มันไม่ใช่เลือดเก่า แต่เป็นเลือดสดๆที่หยดลงบนพื้นทีละหยด และแต่ละหยดที่ตกลงมา กลายเป็นควันดำที่ลอยคลุ้งอยู่รอบเท้าเธอ หลวงพ่อตะโกนขึ้น ถ้าเจ้าผูกพันกับเด็กทั้งสอง เหตุใดต้องทิ้งพวกเขาไว้ให้ตาย หญิงคนนั้นเงยหน้าช้าๆ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาและความว่างเปล่า เพราะข้าไม่มีสิทธิ์เลี้ยงดูพวกเขา ข้าตายไปแล้วในคืนที่คลอดลูก เสียงลมหายใจของหลวงพ่อหยุดชั่วขณะ ทุกอย่างรอบตัวนิ่งสนิท เสียงอีกาหายไปเสียงลมก็หยุด เหลือเพียงเสียงหัวใจของท่านเต้นแรงรัวในอก หญิงชุดขาวก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าว แสงแดดยามสายเริ่มสาดเข้ามาในศาลา แต่แสงนั้นกลับไม่กระทบตัวเธอเลย ร่างเธอลอยอยู่เหนือพื้นเล็กน้อย เหมือนเงาที่ไม่มีเจ้าของ ข้าฝังร่างไว้ใต้ต้นไทรหลังวัดนี้ เธอพูดต่อ แต่ไม่มีใครรู้ พวกเขาคิดว่าข้าหนี แล้วนำลูกของข้ามาทิ้งไว้ หลวงพ่อมองหน้าเธออย่างสลด แต่ยังคงสวดมนต์ต่อเนื่อง ท่านรู้ว่าแม้จะเป็นวิญญาณแม่ แต่ความผูกพันเช่นนี้ หากไม่ได้ปลดปล่อยอาจกลายเป็นอันตราย เด็กแฝดคนหนึ่งเริ่มร้องอีกครั้ง หญิงชุดขาวยกมือขึ้นอย่างแผ่วเบา น้ำตาไหลรินจากดวงตา ข้าเพียงอยากกอดลูกอีกสักครั้ง แต่ทันใดนั้น เจ้าขาวพุ่งเข้าขวางทันที มันเห่าดังจนก้องศาลา เสียงเห่าของมันไม่ใช่แค่เสียงหมา แต่เหมือนเสียงคำรามจากสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ รอบตัวของเจ้าขาวมีแสงจางๆสีทองเรืองขึ้น หลวงพ่อชะงักเพราะนั่นคือสิ่งที่ท่านเคยเห็นในตำราธรรมเก่า สัตว์ผู้ปกป้องเกิดจากความเมตตาของวิญญาณผู้ตายบริสุทธิ์ เจ้าขาวเคยตายเพราะความรักและการปกป้อง และเพราะจิตวิญญาณนั้นยังไม่หมด มันจึงกลับมาในร่างเดิมเพื่อป้องกันเด็กทั้งสอง หญิงชุดขาวมองเจ้าขาวด้วยแววตาสั่นไหว เธอเอ่ยเสียงเบา เจ้าจะขวางข้าหรือ แต่เจ้าขาวเพียงเห่าอีกครั้ง เสียงนั้นสะท้อนออกไปทั่ววัด ลมแรงพัดผ่านศาลาจนกลีบดอกโพปลิวว่อน เสียงพระพุทธรูปเล็กๆบนหิ้งกระทบกันดังกริ่งเบาๆ หลวงพ่อเริ่มสวดบทเมตตาใหญ่ เสียงท่านดังชัดขึ้นเรื่อยๆ หญิงชุดขาวเริ่มสั่น ร่างของเธอค่อยๆจางลง แต่ก่อนจะหายไป เธอกล่าวคำสุดท้าย ฝากลูกของข้าให้มีชีวิตที่ไม่เหมือนข้า น้ำตาของเธอกลายเป็นหยดแสง ตกลงบนหน้าผากของเด็กทั้งสอง ในวินาทีนั้นเอง เจ้าขาวล้มลงอีกครั้ง ไม่มีเสียงไม่มีลมหายใจ แต่ครั้งนี้มันดูสงบ หลวงพ่อยืนมองเงาของหญิงชุดขาวที่ค่อยๆหายไป พร้อมกลิ่นดอกโมกหอมอบอวลทั่วศาลา ดวงอาทิตย์สาดแสงเต็มที่ เสียงระฆังวัดดังขึ้นอีกครั้ง แต่ก่อนที่ท่านจะอุ้มเด็กกลับกุฏิ เสียงบางอย่างดังมาจากด้านนอก เสียงฝีเท้า และเสียงหัวเราะของหญิงสาว ดังแว่วขึ้นอีกครั้งจากหลังต้นไทรเดิมนั้นเอง เสียงหัวเราะนั้นแผ่วเบาในตอนแรก แต่ยิ่งฟังยิ่งชัดขึ้น จนหลวงพ่อต้องหันไปมองทางต้นไทรหลังวัดอีกครั้ง แสงอาทิตย์ส่องผ่านกิ่งก้านหนาทึบ แต่เงาใต้ต้นไทรกลับมืดสนิท เหมือนกลืนแสงทั้งหมดไว้ในตัวมันเอง หลวงพ่อเดินช้าๆเข้าไป เสียงฝีเท้าท่านบดกับใบไม้แห้งดังกรอบแกรบ แต่ทุกย่างก้าวกลับรู้สึกเหมือนพื้นสั่นเบาๆ ราวกับสิ่งที่อยู่ใต้ดินกำลังขยับตัว ท่านยกตะกร้าพระไว้แนบอก บทสวดหลุดจากริมฝีปากโดยไม่รู้ตัว แต่แล้วเสียงหัวเราะนั้นก็เปลี่ยน จากหัวเราะกลายเป็นเสียงสะอื้น เสียงนั้นดังอยู่ตรงโคนต้นไทร ที่ซึ่งหญิงชุดขาวเคยบอกว่าเธอถูกฝังไว้ หลวงพ่อหยุดอยู่ห่างไม่ถึง3 ก้าว กลิ่นดินเปียกลอยแรงขึ้น ปนกับกลิ่นคาวเลือดจางๆ จนท่านรู้สึกแสบจมูก ใบไม้ที่พื้นเริ่มกระเพื่อม เหมือนมีลมพัดจากใต้ดิน หลวงพ่อมองเห็นบางสิ่งโผล่ขึ้นมาช้าๆ เป็นมือสีเทาซีด เล็บยาวและดำจนเหมือนกรงเหล็ก หลวงพ่อตะโกนบทสวดด้วยเสียงสั่น แต่เสียงสวดกลับสะท้อนกลับมาดังในหัว ราวกับมีใครสวดตอบอยู่ข้างในใจท่านเอง มือที่โผล่ขึ้นมาขยับอีกครั้ง ดินแตกออกเป็นร่อง จากนั้นร่างบางส่วนของหญิงชุดขาวก็โผล่ขึ้นมา เธอยังอยู่ในสภาพเดิม เพียงแต่ตอนนี้ใบหน้าของเธอบิดเบี้ยวด้วยความทุกข์ ข้าไม่ได้อยากอยู่ที่นี่ เสียงเธอสั่นเหมือนคนเจ็บ ข้าแค่ต้องการให้ลูกปลอดภัย แต่คำอธิษฐานของข้ามันกลับผูกข้ากับที่นี่ตลอดไป น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวด หลวงพ่อเริ่มเข้าใจ จิตวิญญาณของเธอไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย แต่มันถูกคำอธิษฐานของตนเองจองจำ หลวงพ่อวางตะกร้าลง หยิบสายสิญจน์ขึ้นมาพันรอบต้นไทร แล้วสวดมนต์ต่อเนื่องไม่หยุด บทสวดนั้นกังวานก้องไปทั่วลานวัด เสียงนกที่เคยเงียบเริ่มร้องขึ้นพร้อมกัน เหมือนธรรมชาติตอบรับการปลดปล่อย หญิงชุดขาวค่อยๆเงยหน้ามองฟ้า ร่างของเธอเริ่มโปร่งใส ขอบใจหลวงพ่อ น้ำตาของเธอกลายเป็นละอองแสงสีเงิน ลอยหายไปในอากาศ แต่ก่อนที่เธอจะหายไปหมดสิ้น เธอเหลือบมองไปทางศาลา ราวกับมองลูกทั้งสองเป็นครั้งสุดท้าย และยิ้มอย่างสงบ เมื่อร่างเธอหายไปจนหมด เสียงลมเงียบลง ต้นไทรกลับมานิ่งสงัดอีกครั้ง ท้องฟ้าสีทองสว่างจ้าเหนือวัด หลวงพ่อยืนอยู่นาน จนแน่ใจว่าทุกอย่างสงบแล้ว ท่านเดินกลับศาลาพร้อมสายสิญจน์ในมือ แต่เมื่อมาถึงประตู ท่านกลับพบสิ่งที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นอีกครั้ง กล่องกระดาษที่เด็กเคยนอนอยู่ หายไป เหลือเพียงเศษผ้าขี้ริ้วผืนหนึ่ง และรอยเท้าเล็กๆสองคู่ เปื้อนดินและมุ่งออกไปทางลานหน้าโบสถ์ หลวงพ่อรีบตามรอยนั้น แต่รอยเท้ากลับจางลงเรื่อยๆ จนถึงทางออกวัด ที่นั่น มีเพียงรอยอุ้งเท้าหมาสามรอยเรียงกัน แล้วหายไปตรงรอยแสงอาทิตย์ที่กระทบพื้น หลวงพ่อยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น หัวใจของท่านเต็มไปด้วยความปนเป ทั้งความกลัวความอัศจรรย์และความเศร้า ท่านมองไปยังท้องฟ้าอีกครั้ง แล้วพูดเบาๆ เจ้าขาวเจ้าทำเกินกว่าหน้าที่ของสัตว์แล้ว ทันใดนั้นลมอุ่นจากทิศตะวันออกพัดมาเบาๆ พาเสียงเห่าของสุนัขตัวหนึ่งแว่วมาแต่ไกล เสียงนั้นอ่อนโยน เหมือนคำลาจากวิญญาณที่ได้หลุดพ้นในที่สุด แต่ในเงามุมกำแพงวัด ใต้ต้นไทรเก่า บางสิ่งยังคงเคลื่อนไหวเบาๆ เงาร่างเล็กสองร่างกำลังเดินจับมือกันอยู่ในแสงแดดยามเช้า โดยมีสุนัขสีขาวเดินตามอยู่ไม่ห่างเลย หลวงพ่อมองภาพนั้นด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย เงาร่างของเด็กสองคนนั้นชัดเจนในแสงเช้า แต่กลับไม่มีเสียงฝีเท้าไม่มีเงาสะท้อนจากแสงแดดเลยแม้แต่น้อย เด็กทั้งสองเดินช้าๆไปตามทางหินเก่าหน้าวัด ใบหน้าเปื้อนยิ้มดวงตาใสเหมือนน้ำใสในบ่อ มือเล็กๆจับกันแน่นเหมือนกลัวว่าจะพลัดหลง เจ้าขาวในร่างเงานั้นเดินตามพวกเขาอย่างสงบ หางสะบัดเบาๆทุกย่างก้าว ร่างของมันโปร่งแสงจนมองทะลุเห็นแสงแดดด้านหลัง หลวงพ่อพยายามตะโกนเรียก แต่เสียงท่านกลับไม่ดังออกมา ลำคอแน่นเหมือนถูกมือที่มองไม่เห็นบีบไว้ ท่านได้แต่เฝ้ามองทั้งสามร่าง เดินลับไปทางป่าด้านหลังวัด ทางที่ไม่มีใครใช้มานานหลายสิบปี เป็นเส้นทางที่เชื่อกันว่านำไปสู่ป่าต้องห้าม พอร่างทั้งสามลับหาย เสียงระฆังวัดก็ดังขึ้นเองโดยไม่มีใครตี ดังก้องสามครั้งชัดเจนราวกับสัญญาณจากสวรรค์ หลวงพ่อยืนพนมมือสวดภาวนาให้ดวงวิญญาณทั้งหมดไปสู่สุคติ แต่ในใจลึกๆท่านรู้ว่า เรื่องนี้ยังไม่จบ หลายวันผ่านไป ข่าวลือเริ่มแพร่กระจายทั่วหมู่บ้าน ว่ามีคนเห็นเด็กสองคนเดินเล่นอยู่แถวลำธารหลังวัด เด็กชายหญิงหน้าตาน่ารักเหมือนฝาแฝด แต่ทุกครั้งที่มีคนเข้าใกล้ ทั้งคู่จะหายไปเหมือนหมอก บางคืนคนเฒ่าคนแก่ที่นอนใกล้วัด ได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กดังแว่วในลม พร้อมเสียงหมาเห่าตามจังหวะ บ้างว่าเหมือนเด็กเล่นไล่จับกัน บ้างก็ว่าเหมือนกำลังวิ่งหนีบางสิ่ง หลวงพ่อพยายามทำพิธีอุทิศส่วนกุศลให้ทุกสัปดาห์ จุดเทียนจุดธูปตั้งน้ำมนต์ไว้หน้าศาลา แต่ทุกครั้งที่เปลวเทียนลุกขึ้น เงาของเด็กสองคนจะปรากฏบนผนัง ราวกับยังอยู่ตรงนั้น มองท่านด้วยรอยยิ้มอ่อนๆ คืนหนึ่งฝนตกหนัก ฟ้าผ่าจนพื้นวัดสั่น หลวงพ่อได้ยินเสียงเคาะประตูจากด้านนอกสามครั้งช้าๆหนักแน่น ท่านเปิดประตู แต่ไม่มีใคร มีเพียงกล่องกระดาษใบเก่า วางอยู่หน้ากุฏิ หัวใจของท่านเต้นแรง กล่องใบนั้นเหมือนกล่องเดิมที่เด็กถูกทิ้ง แม้จะขาดวิ่นและเปื้อนโคลน แต่บนฝากล่องกลับมีลายมือที่เพิ่งเขียนใหม่ ฝากดูแลลูกข้าด้วย หลวงพ่อรีบเปิดกล่อง ภายในมีเพียงผ้าขาวสะอาดพับไว้เรียบร้อย ไม่มีเด็กไม่มีสิ่งของอื่น แต่เมื่อท่านแตะผ้านั้น กลับรู้สึกถึงความอบอุ่นเหมือนอ้อมกอดของคนเป็น ทันใดนั้นสายฟ้าฟาดลงกลางลานวัด เสียงดังสะเทือนจนเทียนทุกเล่มดับหมด หลวงพ่อมองออกไปทางหน้าต่าง เห็นแสงจางๆสีขาวลอยอยู่กลางสายฝน เป็นร่างของหญิงชุดขาว ยืนอยู่ใต้ต้นไทร อุ้มเด็กแฝดไว้ในอ้อมแขน และข้างเธอมีเจ้าขาวยืนอยู่ด้วย ทั้งสามร่างยืนมองมาที่หลวงพ่อ แสงฟ้าผ่าครั้งสุดท้ายสาดสว่างจนแสบตา ก่อนทุกอย่างจะมืดสนิท รุ่งเช้า หลวงพ่อตื่นขึ้นมาพร้อมกลิ่นหอมของดอกโมกทั่วกุฏิ กล่องกระดาษหายไป เหลือเพียงดอกโมกขาว3 ดอก วางอยู่บนพานทอง ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครเห็นเด็กคู่นั้นอีกเลย แต่บางคืนเมื่อหมอกลงจัด ชาวบ้านจะได้ยินเสียงเห่าของเจ้าขาวดังจากหลังวัด ตามด้วยเสียงหัวเราะแผ่วเบาของเด็กสองคน ว่ากันว่าหากใครได้ยินเสียงนั้น ชีวิตในครอบครัวจะพบแต่ความสงบสุข เพราะนั่นคือเสียงของแม่ผู้ปกป้องลูก และหมาผู้ซื่อสัตย์ที่ไม่เคยทอดทิ้งหน้าที่ของตน แต่หลวงพ่อรู้ดีว่า บางสิ่งในโลกนี้ไม่ได้หายไป เพียงแค่เปลี่ยนรูปร่าง และเฝ้ามองเราจากอีกฝั่งของความเงียบเท่านั้นเอง หลายเดือนผ่านไปหลังเหตุการณ์คืนนั้น วัดเงียบสงบเหมือนทุกอย่างกลับสู่ปกติ แต่ในใจของหลวงพ่อยังคงมีบางสิ่งติดค้าง ทุกเช้าที่ท่านเดินผ่านต้นไทรหลังวัด ท่านจะรู้สึกได้ถึงลมเย็นเฉพาะจุด ทั้งที่อากาศรอบๆร้อนระอุ บางครั้งใบไม้ใต้ต้นไทรจะร่วงเป็นวงกลม เหมือนมีคนยืนอยู่ตรงนั้น แต่พอเดินเข้าไปใกล้กลับไม่มีอะไรเลย หลวงพ่อเริ่มตั้งศาลเล็กๆข้างต้นไทร วางรูปพระแก้วน้ำและอาหารทุกวันพระ ชาวบ้านที่มาทำบุญก็เริ่มเอาขนมของเล่นเด็ก และกระดูกหมาตัวเล็กๆที่เผาเรียบร้อย มาถวายไว้ที่ศาลนั้นด้วยความศรัทธา คนแก่ในหมู่บ้านบอกว่า ตั้งแต่ตั้งศาลหลังวัดชีวิตคนในหมู่บ้านเปลี่ยนไป ไม่มีเด็กหายไม่มีอุบัติเหตุใหญ่ ฝนตกต้องตามฤดูกาล ทุกคนเชื่อว่าวิญญาณแม่และลูกแฝดยังคงเฝ้าปกป้องที่นี่ คืนหนึ่ง หลวงพ่อออกมานั่งสมาธิที่ศาลานอกกุฏิ เสียงจิ้งหรีดร้องแข่งกับเสียงน้ำไหลจากลำธาร แต่จู่ๆกลางคืนอันเงียบสงัด กลับมีเสียงฝีเท้าเด็กวิ่งผ่านลานวัด หลวงพ่อไม่ลืมตา ท่านรู้ว่าเสียงนั้นไม่ใช่ของคน แต่กลับอบอุ่นอย่างประหลาด ตามด้วยเสียงเห่าของเจ้าขาว เสียงนั้นไม่ได้ดังน่ากลัว แต่นุ่มนวลเหมือนหมาที่เล่นกับเจ้านาย หลวงพ่อลืมตาขึ้น เห็นลูกไฟเล็กๆลอยอยู่กลางลานวัด ลูกหนึ่งเป็นแสงสีฟ้าอ่อนอีกลูกเป็นสีชมพูจางๆ ส่วนอีกดวงเป็นสีทองเรืองแสงเหมือนเปลวเทียน ลูกไฟทั้งสามหมุนรอบศาลาหลายรอบ ก่อนจะค่อยๆลอยขึ้นเหนือหลังคาโบสถ์ แล้วหายไปในฟ้า วันรุ่งขึ้นท่านเล่าเรื่องนี้ให้พระลูกวัดฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อ พวกเขาคิดว่าท่านอาจฝัน เพราะช่วงนี้ทำงานหนักพักผ่อนน้อย แต่ในคืนนั้นเอง พระลูกวัดคนหนึ่งออกมาเก็บน้ำฝนหลังโบสถ์ และได้เห็นภาพเดียวกับที่หลวงพ่อเล่า ลูกไฟสามดวงลอยวนรอบต้นไทร ก่อนจะหายเข้าไปในลำต้น ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าแตะต้องต้นไทรอีกเลย ไม่ตัดกิ่งไม่กวาดใบไม้ แม้แต่เด็กๆที่เล่นซน ก็หยุดวิ่งทันทีเมื่อผ่านบริเวณนั้น คืนวันเพ็ญของเดือนถัดมา หลวงพ่อจุดเทียนสวดมนต์ให้เจ้าขาวและเด็กแฝดอีกครั้ง ลมเย็นพัดเข้ามาในศาลา เปลวเทียนโยกไหวเหมือนมีคนเดินผ่าน หลวงพ่อเงยหน้ามอง แล้วเห็นภาพที่ทำให้ท่านน้ำตาซึม ร่างของหญิงชุดขาวยืนอยู่ตรงข้าม อุ้มเด็กสองคนไว้แนบอก เด็กทั้งสองหัวเราะเบาๆ และข้างเท้าของเธอมีเจ้าขาวนั่งอยู่ยิ้มเหมือนตอนยังมีชีวิต เธอพนมมือให้หลวงพ่อ แล้วก้มศีรษะอย่างสงบ ก่อนจะค่อยๆละลายหายไปพร้อมแสงเทียนที่ดับลง หลวงพ่อหลับตาแน่น เสียงสวดมนต์ดังต่อเนื่อง แต่ครั้งนี้หัวใจท่านไม่รู้สึกหวาดกลัว กลับรู้สึกอิ่มเอมอย่างประหลาด ราวกับได้เห็นการหลุดพ้นของดวงวิญญาณที่รอคอยมานาน รุ่งเช้าท่านให้พระลูกวัดช่วยกันสร้างป้ายไม้ สลักคำว่า ศาลเจ้าขาวผู้ปกป้องแห่งต้นไทร และตั้งรูปปั้นหมาสีขาวข้างศาล ชาวบ้านมากราบไหว้ด้วยความเคารพ เวลาผ่านไปหลายปี วัดแห่งนั้นกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชุมชน คนที่มาขอพรเกี่ยวกับครอบครัวและลูกหลาน มักสมหวังเสมอ และทุกคนที่มาจุดธูปสามดอกจะได้กลิ่นดอกโมกโชยอ่อนๆเสมอ แต่บางคืนที่ฝนตกพรำๆ หากใครอยู่ใกล้ลานวัด จะเห็นร่างของเด็กสองคนวิ่งเล่นท่ามกลางสายฝน โดยมีเจ้าขาววิ่งตามอยู่ข้างหลัง แสงฟ้าแลบสะท้อนให้เห็นรอยยิ้มของพวกเขาชัดเจน และเมื่อฟ้าผ่าครั้งสุดท้ายดับลง ทุกอย่างจะเงียบ เหลือเพียงเสียงเห่าเบาๆ ที่ดังก้องอยู่ในสายลม เสียงของผู้พิทักษ์ผู้ไม่เคยทอดทิ้งชีวิตที่ตนปกป้องเลยแม้แต่ครั้งเดียว เสียงร้องนั้นแผ่วเบา แต่สะท้อนก้องในหัวหลวงพ่ออย่างประหลาด ไม่ใช่เพียงเสียงของหญิงสาวธรรมดา มันมีความสั่นสะเทือนคล้ายความเศร้าปนความเจ็บปวด หลวงพ่อยืนนิ่ง แสงแดดยามเช้าสาดเข้ามาที่ใบหน้า แต่กลับรู้สึกหนาวเยือกจับหัวใจ ท่านก้าวเข้าใกล้ป่าทีละก้าว เสียงนกร้องขาดหายเหลือเพียงเสียงลมเสียดผ่านใบไม้ ใต้ต้นไทรใหญ่หลังวัด มีเศษผ้าขาวขาดรุงริ่งติดอยู่ที่กิ่ง เหมือนถูกใครฉีกกระชาก กลิ่นข้าวอ่อนๆลอยมาแตะจมูก และทันใดนั้นหลวงพ่อเห็นบางสิ่งสะท้อนแสงอยู่ในพุ่มหญ้า มันคือสร้อยลูกปัดสีแดง มีจี้ไม้รูปหัวใจ หลวงพ่อก้มลงเก็บขึ้นมา บนไม้เล็กๆนั้นมีอักษรสลักไว้ว่ามะลิ ชื่อเดียวกับหญิงสาวที่เคยขออาศัยอยู่ที่วัดเมื่อ5 ปีก่อน เธอท้องโดยไม่มีพ่อของเด็ก คนในหมู่บ้านซุบซิบว่าเธอเป็นคนบาป จนวันหนึ่งมะลิก็หายไปจากวัดอย่างไร้ร่องรอย หลวงพ่อรู้สึกหัวใจเต้นแรง ท่านหันกลับไปมองศาลา ที่ซึ่งเด็กแฝดสองคนยังหลับอยู่ในผ้าขี้ริ้ว เส้นผมของเด็กทั้งคู่ดำขลับ ปลายผมมีประกายสีแดงเรื่อเหมือนของมะลิไม่มีผิด ขณะนั้นเอง สายลมเย็นพัดวูบ เสียงกระดิ่งเล็กๆดังกรุ้งกริ้งอยู่บนยอดไทร หลวงพ่อเงยหน้ามอง ร่างเงาบางอย่างคล้ายผู้หญิงในชุดขาว ยืนอยู่ตรงกิ่งไม้เหนือหัว ท่านหลับตาแน่น เมื่อเปิดขึ้นอีกครั้งเงานั้นหายไปแล้ว แต่เสียงสะอื้นยังคงดังอยู่ไกลๆ คล้ายเสียงจากอีกโลกหนึ่ง หลวงพ่อรีบอุ้มเด็กกลับเข้ากุฏิ หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ท่านจุดธูปและสวดมนต์ กลิ่นควันลอยขึ้นเหนือแท่นพระ แต่เงาของเจ้าขาวที่ตายไปกลับทอดยาวอยู่ข้างศาลา ทั้งที่ไม่มีแสงจากสิ่งใดส่องถึง กลางดึกคืนนั้น หลวงพ่อสะดุ้งตื่นจากเสียงบางอย่าง เป็นเสียงข่วนไม้เบาๆหน้ากุฏิ ท่านลุกขึ้นเดินถือไฟฉายออกไป แต่เมื่อเปิดประตู แสงไฟส่องไปเห็นรอยเท้าหมาจรเปียกน้ำอยู่เต็มพื้น ข้างๆมีรอยเท้าเด็กเล็กสองคู่ เดินวนอยู่รอบๆจุดที่ฝังเจ้าขาว หลวงพ่อยืนนิ่ง มือสั่น แสงไฟฉายส่องไปที่พื้น ปรากฏรอยหยดเลือดเล็กๆลากยาวไปทางศาลาเก่า เสียงลมหายใจของใครบางคนดังแผ่วในความมืด เหมือนอยู่ใกล้มาก หลวงพ่อกลืนน้ำลาย ช้าๆยกไฟฉายขึ้น ส่องไปที่ศาลา ที่มุมศาลา ร่างบางในชุดขาวนั่งก้มหน้าอยู่ข้างกล่องกระดาษเก่า มือของเธอลูบผ้าขี้ริ้วเบาๆ เสียงร้องไห้สั่นสะท้านในอากาศ หลวงพ่อขยับเข้าใกล้ แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ร่างนั้นหายไป เหลือเพียงกล่องว่างเปล่า กับกลิ่นหอมของดอกมะลิที่ลอยอบอวลในลานวัดกลางคืน รุ่งเช้าของวันใหม่ แสงอาทิตย์สาดผ่านยอดไม้ ส่องเข้ามาในกุฏิของหลวงพ่ออย่างอบอุ่น แต่ภายในใจของท่านกลับยังหนักอึ้ง เด็กแฝดสองคนหลับอยู่ในอ้อมแขนของแม่ชีที่มาช่วยดูแล ทั้งคู่ไม่ร้องไม่กลัว กลับมองหลวงพ่อด้วยดวงตาใสลึก ราวกับรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อคืน หลวงพ่อเดินออกไปยังลานวัด ตรงจุดที่ฝังเจ้าขาวไว้ พื้นดินชื้นด้วยน้ำค้าง แต่กลับมีกลีบดอกมะลิขาวโปรยปกคลุมหลุมฝังศพนั้น ท่านยกมือพนม สายลมพัดผ่าน กลิ่นมะลิหอมอบอวลทั่วลาน และในวินาทีนั้นท่านเหมือนเห็นเงาของหญิงสาวยืนอยู่ข้างต้นไทร ยิ้มบางๆ ก้มศีรษะให้ก่อนจะค่อยๆจางหายไปกับแสงเช้า หลวงพ่อหลับตา รำพึงเบาๆว่าเธอคงได้พบความสงบแล้วมะลิ หลายปีต่อมา เด็กแฝดเติบโตขึ้นเป็นเด็กวัดที่น่ารักและกตัญญู ทั้งคู่ช่วยหลวงพ่อดูแลหมาจรในวัดทุกตัว โดยเฉพาะที่หลุมเล็กใต้ต้นไทร พวกเขามักจะวางดอกมะลิขาวไว้ทุกเช้า พร้อมรอยยิ้มอบอุ่น และในทุกคืนเดือนเพ็ญ บางครั้งจะมีเสียงเห่าหอนดังขึ้นเบาๆจากใต้ต้นไทร ตามด้วยกลิ่นมะลิหอมลอยผ่านสายลม เหมือนเป็นสัญญาณว่า เจ้าขาวและมะลิยังคงเฝ้ามองดูเด็กทั้งสองอยู่ จากที่ที่แสงสว่างไม่เคยดับลงเลย